ไปเลยน้องเร็ว
พี่ชอตค่ะได้เริ่มบวงสรวงแล้วแล้วก็ใกล้จะได้ชมกันแล้วเนาะ
วันนี้ก็ได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วนะคะสำหรับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะคะ ก็ เป็นเรียกว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องที่2ในโปรเจกต์ของ Change Original ค่ะ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีได้มาบวงสรวงกันแล้ว ก็อย่างที่เคยคุยให้ฟังไว้ว่า รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเป็นนิยายที่ได้รับรางวัลเนาะ Web Novel Spirit Award นะคะเราเป็น3ประเทศ ที่ติดอันดับ top มีประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในนั้น ซึ่งก็เลย ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สนุกมาก แล้วก็อยากเอามาทำให้ทุกคนได้ดูกัน
ตั้งแต่ตัวปล่อยตัว teaser ออกมาโอ้โห
ก็ที่ปล่อยไปคือแค่ pilot
แค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนจากสนามแข่งรถมาเป็นในครัว
ใช่ ก็ค่อนข้างดุดันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่เห็นกันไปก่อนหน้านี้คือ pilot ครับ แต่ว่า ค่ำนี้จะได้ดู teaser ตัวจริงครับ
วันนี้เราปล่อย
teaser ตัวจริงแล้ว
teaser กัน
อันนี้จะเป็น footage จริงของจริงครับ
ค่ะไม่จริงๆแล้วน่ารักน่ารักค่ะเรื่องนี้น่ารักน่ารัก
น่ารักเหรอคะ
น่ารักน่ารักค่ะ
เรื่องรักเราก็จริงจัง เรื่องนั้นเราก็ใส่ใจ ใช่ไหม
ใช่ครับ เรื่อง
ทำอาหาร
ทำ
กายภาพทำกายภาพ
เรื่องทำอาหารเราก็เลิศค่ะ
ก็เผ็ดร้อนเนาะ
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อนกะเพราค่ะ
ผัดเผ็ดจริงจังล่อนเล่นกระทะจริงจัง
เป็นอาหารที่ทุกคนต้องกินเนาะผัดกะเพราใครไม่ชอบ อยู่ในเรื่องนี้ค่ะ พี่หนุ่ยว่าไงคะผู้กำกับ
พี่หนุ่ยว่าฐานะผู้กำกับซีรีส์วายเรื่องแรกของพี่หนุ่ยด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็
เปิดซิงพี่หนุ่ยค่ะ
เขินไหมเอาบอกเขาไปว่าเขินไหม
แรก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 ๆก็จับตาดูบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ตอนนี้ก็เริ่มสบายๆแล้วครับก็มันเหมือนกับว่า เหมือนกับเรื่องนี้โอ้โหแบบ love scene เยอะมากที่สุดในชีวิตแล้วที่ถ่ายมาเยอะมาก ประมาณว่าประมาณ10 นาทีครั้งแล้วกันอะถือว่าอย่างงี้ประมาณนี้แล้วกัน ติดตามดูเลยครับผมเรื่องนี้แซ่บจริงๆ
แรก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 ก็แอบเขินๆนิดนึงไงไม่ชินพี่เนี่ยผ่านมาหนึ่งเรื่องละพี่เริ่มยิ้มละตอนนี้ยิ้มตามพี่ละ
ซีนไหนรู้สึกหนักใจที่สุดสำหรับพี่หนุ่ยฮะ
ส่วนใหญ่อะครับก็คือเหมือนกับว่าซีนอารมณ์ ซีนอารมณ์เพราะว่านักแสดงจะมีความแบบเหมือนค่อนข้างใหม่นิดนึงในหลายๆคนนะฮะก็ใช้วิธีการกับใช้เวลาในการบิวค่อนข้างเยอะนิดนึง
แล้วใช้วิธีการตบบอกเขาสิคะ
ก็จะมีทั้งแบบว่าอ่ะ ให้มันไปตบกันเองแล้วกันอะไรเงี้ยให้มันไปบิวกันเองแต่เราก็ช่วยเต็มที่ฮะเต็มที่ใช้เวลาเยอะเหมือนกัน แรกๆก็จะเป็นแบบว่า เหมือนหาวิธีช่วยเขาแต่ละคนให้แบบว่า ซึ่งพอออกมาแล้วทุกอย่างก็ค่อนข้างโอเคนะฮะ ตอนนี้ผมว่าตอนนี้ทุกคนเป็นตัวละครแล้ว แต่ว่ากว่าจะเป็นตัวละครเนี่ยประมาณคิวที่10อะฮะ
ไม่เอาไม่พูด อย่าเอาเรื่องจริงไป
เคมีของนักแสดงเป็นไงบ้างครับพี่หนุ่ยฐานะผู้กำกับ
ดีฮะดีครับดีมากๆเลยครับผม ตัวพลสายลับเนี่ยปาวานเชฟโอบเนี่ยดีมาก ดีมากคือพอถึงช่วงเคมีที่เป็นเรื่องของ
อ๋อ
ซีนจิ้นหรือว่าพวก love scene เนี่ยเขาแบบว่ามันเหมือนมันมีเคมีที่เขาลงตัว มันรับส่งกันดีมากๆฮะ
แล้วคู่นั้นล่ะคะ
คู่นี้นะครับ
แล้วคู่นี้ฮะ
เขานวดกันทั้งเรื่องนะ
คู่นี้คือมันเหมือนกับว่า
เฮ้ย
มันเป็นเรื่องของผู้ชายแรดอะฮะอันนี้มันแรดมากอะ มันแรดมาก
ในบทใช่ไหมในบทเมทัศน์
ตัวจริงครับตัวจริง เป็นแบบว่า เอาในเรื่องแล้วกันนะฮะตัวจริงไม่พูดเนาะ
ครับผม
ก็คือ เหมือนคู่เนี้ยเขารับส่งกันดีในการเข้าซีนอะไรเงี้ยครับซึ่งเคมีในความเป็นจิกกัดอะไรเงี้ยสนุก
เขาเรียกว่าพอดีกัน
พอดีกันใช่
ศีลเสมอกัน
แล้ว
ใช่
นักแสดงทีม support ทั้งหลายครับเป็นไง
ก็ ทุกคนทำงานได้ดีครับก็มีบางคนก็อาจจะมีขี้โม้บ้างนิดนึงอะไรเงี้ยก่อนเข้าซี
โอ้ ไม่ลองบอกมาเลย
นนี่ก็แบบว่าแอบขี้โม้นิดนึงโอ้โห
ลองพูดไหมครับ
ก็จะ มีคนแบบว่าหล่อๆคนนะครับที่
ฉายาเขาเลยอ่ะ
แล้วการที่มีแบบชะนีน้อยน่ารักนางหนึ่งอยู่ในเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะพี่หนุ่ยทำให้บรรยากาศในกองเป็นไงบ้าง
ยิ้มหวานเล่นน่ะ
ก็ ดีครับคนนี้ก็
ดอกไม้งาม
เป็นดอกไม้ในเรื่องนะฮะก็คือ
ทำให้คึกคักไหมคะบรรยากาศ
เขา ก็จะมีบรรยากาศในกองค่อนข้างแบบว่ามีคนผู้ชายใส่ใจเยอะอะไรนิดนึง
ช่วยดูแลน้อง
ครับใช่ครับ
ๆอ่ะใครต่อไปคะ
มาค่ะคุณสายลับเลยค่ะ
ครับผม
พี่พล
อ้าว
ครับผม
สายลับคุณ
ครับ
เป็นไงบ้างอ่ะใกล้จะ on แล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ทำงานตั้งแต่ต้นตั้งแต่จุดเริ่มของการสตาร์ทการถ่ายทำเรื่องนี้มาถึงตอนนี้ความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ก็ อย่าหัวเราะดิเดี๋ยวยังไม่ได้พูดเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บอกเขาไปสิบอกเขาไป
เฮ้ย
ก็พอแรกๆก็ค่อนข้างหนักครับค่อนข้างหนักแต่พอถ่ายไปเรื่อยๆรู้จักตัวละครไปเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกสนุกกับมันมากขึ้นครับ
เฮ้ย ครับผม เรื่อย เรื่องอย่างมันมากขึ้นครับ
เริ่มจะมันกับความเป็นเชฟโอบ
ใช่ครับมันโอ้โหอย่างเมื่อวานนี้โอ้โห
โอ้สะใจสุดๆครับ
ซึ่งจริงเราสองคนนี้เขาทำอาหารกันอยู่แล้วนะ
อ่า
ก็ทำครับปกติทำพวกแบบไข่ดาวไข่เจียวอย่างเงี้ยเก่งมาก
ทำไหม ทำ
ตั้งคุณไก่
ไม่ต้องอวดอันนั้นไม่ต้องอวด
ถือว่าทำได้ก็ขออวดหน่อย
โอเค โอเค
แล้วพี่สายลับหรือพี่สายลับเหรอเราก็เป็นเชฟใหญ่นะเนี่ย
ก็ทำอยู่แล้วครับ ครับปกติก็ทำอยู่แล้วครับ อย่างเช่น
ไข่ต้ม
เพราะตอนนั้นผัดอะไรนะสักอย่างผัดตอนนั้นเคยกินอยู่
ไข่เจียวไข่ดาวแล้วไข่ต้มไข่ตุ๋น ก็พวกผัดพวกย่างพวกทอดอะไรพวกนี้ก็ได้หมดครับ
ใช่
แต่ถือว่าจังหวะการเป็นเชฟนี่ก็เข้ามืออยู่
คือการเป็นเชฟในเรื่องก็คือมันจะ advance ไปอีกขั้นหนึ่ง เราก็ต้องแบบมีการเวิร์กช็อปเพื่อ up skill เพิ่มขึ้นครับผม
ใช่
ไปในครัวร้อนไหมฮะ
โอ้โห
โอ้
โอ้คือโอ้โห
คือผมอะก่อนหน้านี้ผมมีซีนที่แบบต้องทำอาหารเจอไฟมาคนเดียวตลอดก็คือผ่านไปแล้วเมื่อวานช่วงหลังๆเป็นของน้องๆเป็นของตัวละครอื่นๆที่ต้องลุยทำเองบ้าง
ครับผม
เป็นไงฮะ
ตรงนี้ก็ไม่ <laughs> คือพอแก๊สในครัวของครัวจริงๆครับไฟมันจะแรงกว่าครัวบ้านปกติครับซึ่งอุณหภูมิมันสูงมากเวลาแบบเข้าใกล้มันก็จะมีความร้อนเผาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นจริงเจ็บจริงครับแต่ว่าสนุกครับสนุกถือว่าเป็นคือปกติในชีวิต ประจำวันเราคงไม่ได้แบบมาทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนเป็นโอกาสพิเศษลองมาฝึก skill ในการเข้าครัวจริงๆว่าครัวหน้าตาจริงๆเป็นยังไงครับก็สนุกครับ
แล้วฉากอื่นในครัวล่ะคะ
ฉากอื่นในครัวเหรอครับนอกจากช่วยกันผัดแล้ว ก็ ช่วยกัน ล้างจาน
ล้างจานล้างผัก
ล้างจานล้างผักครับ มีล้างอะไรอีกไหม
ส่วนใหญ่ก็ล้างประมาณนั้นแหละ
ครับผมไว้รอติดตามในซีรีส์ดีกว่าครับเพราะใกล้จะ on air แล้วนะครับ
กลมกล่อมใช่ไหมยืนยันว่ากลมกล่อมแต่เผาจานนี้ของเรา
โอ้ผมว่ากลมกล่อมมากๆครับ จะมีเขาเรียกว่าไต่ระดับความเผ็ดขึ้นเรื่อยๆตาม EP เลย
จาก baby จนถึง advance เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จากกะเพราไม่ใส่พริกเริ่มใส่พริก1เม็ด2เม็ด3เม็ดขึ้นเรื่อยๆ
มา
ครับผม
เป็นไงครับผิวลูก
ครับ
สายเราเป็นไงครับคู่เรา
สายเราเหรอ
เราก็เมื่อยบ่อยเนอะ
เมื่อยบ่อยไหมก็นิดนึงเพราะว่าอยากนวดอยากมีเจ้าของนวดเป็นของตัวเอง
ฮะ อยากมี
อยากมี
ก็ เราบังเอิญไงคือแบบว่าเหมือนตอนนั้น พี่ที่ทำงานด้วยไง
spoil แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าคนประจำของคุณเขาไม่ว่างพอดีแต่ผมก็ต้องไปทำแทนไง
ใช่ครับ
แต่ก็พัดจับผลูเขาแบบ เจ็บเข่าพอดีผมเลยต้องไปทำกายภาพ
ใช่
แต่ในเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบว่า feel แบบคู่กัดกัน
ใช่
มาจากผู้บริหารเป็นไง
มาดผู้บริหารก็จะมีความมาดเข้มนิดนึงมาดเข้มแล้วก็ชอบเอาชนะอย่างเจมีเจเจเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็แบบ มีคน take care ไง take care เสร็จเฮ้ยอยากมีคนที่แบบ
อะไร
นวดด้วยของตัวเองก็เลยแบบมีอารมณ์แบบ
ใช้เงินซื้อ
อยากซื้อกิจการเขาไว้เลย
ใช่อยากซื้อก็เลยแบบ ซื้อคลินิกไปเลย อยากให้
ใช้เงินน่ะใช้เงินไปแล้ว
อะไรนะครับ เผ็ดร้อนไหมต้องไปตามชมในซีรีส์ครับ เพราะว่า อย่างที่ถ่ายไป
เผ็ดอะอาจจะเผ็ดนะแต่ร้อนนี่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะทำในห้องแอร์
ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไม่กายภาพ
แต่ถ้ากายภาพไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
โอ้แน่นอนครับ
ตึงแน่นอน
แบบว่าวงสวิงแน่นอน
วงสวิงเลยเหรอ
ขายไปก่อนขายไปก่อน
คุยคนอื่น
ทีม support คนอื่นบ้างอ่ะ มีกับมีเพื่อนมา
แต่เขาเป็น
รวม
ไม่ขึ้น
กลางเลยจ้า
น้องผู้หญิงก่อนหนึ่งเดียว
อ๋อ ค่ะเบลเล่นะคะรับบทเป็นข้าวสวยค่ะ ก็อยากฝากซีรีส์นี้คือหนูได้ไปดูฉากที่พวกพี่ๆเขาแบบเผ็ดร้อนฝากติดตามว่ามันเผ็ดร้อนมากเหมือนกะเพราใส่พริก100 เม็ดมันเผ็ดร้อนมากจริงๆค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บมาก
หรือว่าอิจฉาตาร้อน
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ คือฟินมาก
สาววายนะครับ
สาววาย ดูหลังมอนี่ฟินจิกหมอนกับพี่หนุ่ยอยู่
เอาง่ายน้องเล็กการันตีมาขนาดนี้ละ
เผ็ดร้อนมากจริงๆฟินมากจริงๆ
ซีรีส์วาย
ทุกคนต้องรอติดตามค่ะ
เป็นตัวแทนสาววายมาก่อน
ต่อไปค่ะเกลือ
อาลีกับเบเกอร์เงาลูก
อาลีกับไมเคิล
เรื่องที่สลับเราสองคน
โอ้โห
บทขนาดไหน
ครับ
แล้วก่อน
คือก็ไมเคิลก็รับบทนับหนึ่งนะครับ ก็ เล่น ไม่รู้ทุกวันนี้ก็บอกว่าก็ขึ้นแท่นลูกรักผู้กำกับแล้วผมอะ คือแน่นอนอยู่แล้ว
ลองถามผู้กำกับก่อนไหมลองถามก่อนไหม
คุณกับผมมาโดนตลอด
อย่าไปพูด ก็เป็นเชฟขนมหวานครับผมก็สร้างสีสันให้เรื่องนี้ครับ ก็เท่าที่เล่นเล่นไปก็มั่นใจว่า น่าจะฮาสนุกครับผม แต่ว่าถ้าออโต้นี่เน้นเก๊กนะ เน้นหล่อ
คือต้องบอกว่าตัวออโต้เนี่ยเป็นผู้ชาย introvert อะแล้วลักษณะของคน introvert ก็จะนิ่งๆ มาดๆหน่อยไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ประโยคติดใจของตัวออโต้เนี่ยในเรื่องก็จะแบบครับเชฟครับเชฟอย่างเดียวเลยฮะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวละครที่ support อะไรหลายอย่าง แล้วก็ บางมุมคือต้องบอกว่าบางมุมมันมีปัญหาชีวิต มันมีปัญหาชีวิตอยู่ แต่ว่าบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรต้องรอติดตามชมในซีรีส์ละกัน
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ได้คู่กัน
ไม่มี love scene อะไรอย่างเงี้ย
คือจริง ๆ ไม่ค่อยไม่
อย่าเลยครับ
ไม่แต่คือน้องลีนี่คือว่าสมมุติเล่นเดี๋ยวเขาให้ถอดแบบผ้ากันเปื้อนนี่เขาถอดเสื้อนะครับ เขาถอดเสื้อนะครับ
ผู้กำกับว่าไงครับ
ไม่ใส่แล้วก็ ได้ยินในหูว่านี่ก็เปลี่ยนผ้าอยู่บอกเออนี่เราไม่ต้องไปฟิลิปปินส์แล้วว่ะไม่ได้กังวลเรื่องการท่องบทอะไรทั้งสิ้นนะกังวลแบบเดี๋ยววันจันทร์ถ่ายต้องถอดเสื้อว่ะ มากเลยอะไรเงี้ยแต่ไม่จำกังวลเรื่องบทเลยอ่ะ
ครับ
ครับ
เกลือ
เอาไทเกอร์กันลูก
ครับสวัสดีครับอ้นนะครับ ก็รับบทเป็นเกลือครับรับบทเป็นเกลือ ก็ท้าทายมากนะครับเป็นบทที่อ้นรู้สึกว่าตั้งแต่ออกกองมาเรื่อยๆก็ เข้าซีนกับพวกพี่ๆก็แบบท้าทายอะครับมันเป็นความสามารถที่เรายังแบบยังไม่ได้เอาออกมาใช้แบบไม่รู้ว่าเราเอาออกมาได้เต็มที่มากแค่ไหนอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็ค่อย ๆ แบบขุดออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆก็รู้สึกดีครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ
ครับก็ไทเกอร์นะครับรับบทเป็นปั้นสิทธิ์นะครับก็รับรองเลยว่าเรื่องนี้เล่นจริงเจ็บจริงครับเพราะว่าเป็นคนที่มีแผลเยอะสุดในครัวเลย ทั้งน้ำร้อนลวกทั้งมีดบาดโอ้โหแบบจริง ๆ เต็มไปหมดเลยแต่เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่เราได้ทำจริง ๆ ได้แบบว่าได้ลองใช้ได้ลองเขาเรียกว่าได้ลองเป็น mini chef แล้วกันใช่ครับผมก็สนุกครับผมแล้วก็พี่ๆก็เก่งมากส่งอารมณ์ให้แบบว่ารู้สึกได้ถึงตัวละครนั้นจริง ๆ นะครับผมใช่
เราสองคนไม่ได้เข้าครัวเลยเหรอ
ครับผม
ต่อไปพี่ชอนพี่
ฝากร้านฝากร้านฝากร้านค่ะก็จะได้ดูกันแล้วจะได้ดูกันแล้วนะคะ รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว วันศุกร์ที่
5 กรกฎาคมนี้ครับผมทุกวันศุกร์นะครับ เวลา 4 ทุ่ม 15 ครับ ทางช่องวัน31แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI
iQIYI ด้วย
แต่ว่าค่ำนี้ 1 ทุ่มครับประกาศก่อนเลยว่าเดี๋ยวได้ชม Official Teaser นะครับ
ค่ะ แล้วก็วันที่ 5 กรกฎาคมเราก็จะมีงาน premiere กันด้วย ที่สยามภาวลัยที่พารากอนนะคะ
ก็บัตรโซเอาไปเรียบร้อย
ก็บัตรโซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ฝากขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วย แล้วก็เชิญทางด้านไอชีอีมานิดนึงไหมคะ พูดสักหน่อยไอชีอีมากล่าวสักนิดไหมคะ เหตุใดถึงได้
เวอร์ชันของที่ on ของเราไม่ธรรมดา
ใช่ เหตุใดถึงได้มาทำงานกับ ใช่ แต่ว่าถ้าพี่ชอตถามว่าเหตุใดถึงได้มาทำงานกับที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ ดูกันไปยาวๆไอซีกับ CHANGE2561 นะครับต่อเนื่องตลอดทั้งปีแน่นอนนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้พลาดไม่ได้แน่นอน ตอนนี้ป๊อปปี้ว่าCHANGE2561 ไม่ใช่ผู้จัดซีรีส์วายหน้าใหม่ต่อไปแล้วอ่ะกลายเป็นผู้จัดที่มีประสบการณ์รู้จักตลาดรู้จักแฟนๆเป็น
เรื่องที่สองเองนะเธอ
เอ้ยรู้จักเป็นอย่างดีป๊อปปี้ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปป๊อปปี้ว่าแฟนๆน่าจะเห็นเหมือนกันนะครับผมก็ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ Change ก็ยังสามารถคงความจุดแข็งคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นแบบศักยภาพของ Change ได้เต็มศักยภาพได้เช่นเคย แล้วก็ไอซีก็ถือว่าเป็นทั้งความมั่นใจแล้วก็เป็นเกียรติของไอซีที่ได้ทำงานร่วมกันอีกต่อไปนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้พี่หนุ่มถามว่า uncut ใช่ไหมเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนใช่ไหมจริงๆจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้จะเปิดมาแบบใสๆก่อนเนาะ
ใสๆใสๆ
ใสๆก่อนอะไรเงี้ย
ค่อยๆไล่ระดับ
ค่อยๆไล่ระดับ แต่ว่าในความของ uncut อันใจของเราเอ่ยก็ยังมีให้ดูอยู่แน่นอนนะครับผมสำหรับสมาชิก VIP แน่นอนหลังจากดูทางทีวีแล้วก็สามารถดูทางออนไลน์ได้ทาง iQIYI นะครับเวอร์ชัน uncut สำหรับสมาชิก VIP Premium ก็จะดูได้เต็มอิ่มเต็มประสบการณ์เหมือนเคยแน่นอนครับผม
รวบตึงเรียบร้อยมาก
ลบตึงลบตึงมาถึงเหมือนโดนส่งบทเข้ามาแล้วว่าโอเค
มาให้พูดจบ
มันจะมีตอน special สำหรับแต่ละ EP ด้วยไหมครับ
ใช่ special คลิปต่างๆ มี exclusive คลิปต่างๆ ให้ได้ดูกันแน่นอนครับ ตอนนี้จริงๆ ก็มีกระเพรา challenge สามารถดูได้บนไอซีเช่นกันนะครับผมก็เริ่มไป build ไป warm up กันกับคอนเทนต์ต่างๆ ได้แล้วแน่นอน แล้วก็น้องๆ นักแสดงผมว่าทุกคนแข็งแรงขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น ก็อยากให้สนับสนุนกันครับผม
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะอ๋อยังมีอีกเรื่องหนึ่งลืม โอเคโอเคโอเคไม่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือ
โอเค ผมขอบคุณผมขอบคุณผมขอบคุณได้ครับได้
Affair เอา insert ค่ะ
ผมอยู่ตรงไหนพี่ชอต
insert คือเราทำอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ไม่รู้จะทำอะไร
ทำเป็นยืนคุยกันแกล้งอะไรอย่างเงี้ย